ชลบุรีไม่ได้มีดีแค่อาหารทะเลแต่มีคาเฟ่ที่มีของอร่อยซ่อนอยู่ และตอนนี้เราอยู่ที่ acocoahigh เป็นคาเฟ่ที่มี soft คุกกี้ homemade ที่ดีที่สุดในชลบุรี และโกโก้เบอร์หนึ่งย่านบางแสน แล้วคุกกี้ที่ว่าก็คือ soft chocolate chip cookie แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้ลองกิน soft คุกกี้บอกเลยว่าฟินไส้แน่นเนื้อนุ่มแบบเนื้อฉ่ำมากอะรสชาติเข้มข้นมากแก แล้วชิ้นเขาก็ใหญ่ด้วยนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆก็ชอบกิน soft คุกกี้ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราจัดมาก็เป็นบราวนี่อัลมอนด์เนื้อหนุบหนับขั้นสุดอะไม่แค่นั้นนะรสชาติเข้มข้นได้ใจไปอีก แล้วที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งเมนูก็คือโกโก้ดูไบเจ้าแรกของไทยที่มาแรงมากๆ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดอะ
ทั้งซอสถั่วพิสตาชิโอโกโก้และเส้นคูนาฟาพรีเมียม
แล้วยังโรย dark choc เพิ่มเข้าไปอีก คือจะอร่อยไปไหนอะเอาจริงยิ่งกินยิ่งหยุดไม่ได้เหอะ I love มากแก้วนี้
อีกแก้วหนึ่งที่อยากนำเสนอก็คือโกโก้อโกโก้
เป็นเมนูปั่นเหมือนกันโกโก้เข้มข้นนัวมาก แล้วก็ยังโรยช็อกโกแลตขูดเพิ่ม feel ในการกินมาให้อีก อร่อยจบในแก้วเดียวจริง
สายโกโก้ซอฟต์คุกกี้หรือสายหวานนี่ไม่ควรพลาดเลย
แล้วที่ร้านเขาก็ยังมี soft คุกกี้อีกหลายหน้าบราวนี่ใดๆเมนูอื่นๆเขาก็มีนะ ยิ่งเครื่องดื่มไม่ต้องพูดมีให้เลือกเยอะมาก แต่ถ้าใครอยากกินมัทฉะหรือกาแฟเขาก็มีพร้อมเสิร์ฟ ร้านกว้างนั่งสบายไม่ว่าจะเป็นในห้องแอร์หรือที่นั่งด้านนอก
ร้าน acocoahigh เปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่ม อยากรู้ว่ากินแล้วฟินแค่ไหนยืนหนึ่งในชลบุรียังไงต้องมาจ้ะ ส่วนพิกัดเนี่ยแปะไว้ให้ในแคปชั่นนะ